สวัสดีครับ มาแต่ทางไหนเนาะโอ้มาแต่ทางไหน
โอ้นี่เจอคนหล่อ มาจากเย็นนี่ครับ
มาน้ำเย็นบ่อยเป็นอาชีพหยังครับ
ค้าขาย
ค้าขาย
เซ็นสัญญา
ค้าขายแล้วยังหยังคือใส่เสืออปพล
อ๋อเดี๋ยวจะเข้าเวรอีกแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นไออาสาอีก
7 วันอันตราย
เป็นวันอันตรายสงกรานต์เล่ารถหยังมานี่
ครับใช่ เอาคันดำอยู่
เส้นยัง
เส้นแล้วครับ
กินข้าวกินปลายัง
กินแล้ว
เซลหายกินบ่
บ่
เซลหายกินโอ้ยเดี๋ยวเอาออกเลยมาดูแล
ครับผม
แล้วเส้นไฟแนนซ์เครดิตออกยัง
เห็นแต่ในรูปหล่อนี่
โอ้
ตัวจริงก็ยังหล่อไหม
ตัวจริงก็รอในรูปก็รอ
สุดยอด
เคสใครน้องบีมเหรอ แล้วเซ็นสัญญาเครดิตออกยัง
ออกแล้วค่ะเอาบัตร43
43รอรับรถ จัดให้จัดให้
เอาเลยครับก่อนครับ
ขอบคุณครับเอาตัวสามมาถ่ายรูปส่งให้แกหน่อย กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวมองกล้องนี้นะ โอเคขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนิ่งๆเลย
บอกว่ามีพวกกันจะมาหลายคนอยู่
มาเลยพากันมา
อยากจะแนะนำมา
ได้เดี๋ยวให้ค่าแนะนำด้วยพากันมาเด้อ
ไม่ต้องการแนะนำไม่เอา
ไม่เอาอีกค่าแนะนำกับว่าเอาโอ้ยดีครับดีครับ
ผมพี่ชายก็ออกยี่ห้อเดียวกันนี่ รุ่นเดียวกัน
ครับได้ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ไม่กินข้าวแล้วข้าวกลับไหม
ไม่ครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้องโอ้ยเลยบ่อยยากน้ำเลยเกรงใจเด้
ไม่ต้องยุ่งยากดีใจดีใจเจอได้รถ
กิน เอาน้ำในตู้กลับไหม
ไม่เอาครับไม่ครับ
กินน้ำไหมน้องบีมเอาน้ำกลับให้แกหน่อยเอาน้ำหวานน้ำแดง
ไม่ต้องครับไม่ต้องรบกวน
โอ้ยหอยกับสีเกรงใจแล้วมาหาขนาดนี้
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆครับพาหมูมาเลยขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผม
ขอบคุณพี่น้อง FC ครับเขามาหาเสี่ยยาโรดอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซี่สระแก้วชื่อโชว์รูมว่ารถมือสองดีที่สุดสระแก้วมาพอกับเสี่ยยะเสี่ยเสมเสี่ยบิ๊กยูพีเลยครับพี่น้องครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ